ตอนนี้นะคะ คุณแม่เราไปต่อคิวจะพายเรือ <laughs> เดี๋ยวดูกันวิถีสาวเหนือ อยากพายเรือดูซิจะไปรอดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เว้ยตากล้องจะตกน้ำเปิดกล้อง สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง Design Family นะครับแม่ขวัญนะครับอันนี้น้องอะไรครับ
น้องดีเจ
น้องดีเซล
อันนี้น้อง kaffee ครับ
น้อง kaffee ครับวันนี้
อันนี้ว่าพี่ kaffee ดี
วี kaffee วันนี้เราอยู่กันที่นครปฐม อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะคะ วันนี้เราพามาที่ O2 Cafe and Bistro เป็นคาเฟ่ในสวนนะคะนี่สวนมะพร้าวเข้ามาในร้านนะคะโซนด้านหน้าอะไรก็จะเป็นโซนร้านกาแฟนะคะ มีเค้กเต็มเลยดูดิ ที่นี่ก็เป็นสวนมะพร้าวนะ เมนูก็จะเป็นพวกว่าอัญชันน้ำมะพร้าวน้ำหอม กาแฟมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วต้องชิมเกี่ยวกับมะพร้าวค่ะ
Come on, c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 ome on.
ที่นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ เขาก็จะทำเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดให้มีมุมถ่ายรูปที่หลากหลายนะคะ จริงๆวันนี้มีพายเรือ <laughs> เราก็อยากจะพายนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ สามารถหรือเปล่า กลัวลงแล้วเรือล่ม <laughs> น้ำหนักเกิน <laughs> เดี๋ยวลองไปดูกันก่อนค่ะ ว่าจะสามารถพายเรือได้หรือเปล่า แล้วก็ไอ้ตรงบัวหลวงใหญ่ๆอะค่ะ เราอยากจะทดลองแต่คิดว่าน้ำหนักอะคงไม่ได้เลยคงต้องให้เดี๋ยวรอให้พี่ kaffee ลองไปยืนดูนะคะ เพราะพี่ kaffee หนัก 18 โลแล้ว เดี๋ยวลองไปดูว่า 18 โลจะสามารถยืนบนใบบัวหลวงได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกัน
Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on.
เราอ อยู่กันคนละฝั่งคลองโบกมือหน่อย
มีให้พายเรือ มีให้พายเรือเล่นฟรีด้วยนะคะ ใครจะพายเรือมั่ง
กาแฟ
เอ้ยพายเป็นเหรอ
เนี่ยมีเรือกระด้งมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ฟี่มาพาย
เออนั่นเรือกระด้งแบบเวียดนามที่เราไปเลยอะ
เดี๋ยวฟี่ให้เจกพายให้เนี่ยเขามีเปนอนด้วยเห็นไหม
นี่ อันเนี้ยหนูเคย
ถ้าถือมาลองไปดู
กว้างขวางมากเลยค่ะที่นี่นะคะ จาก
ระวังเลยนะ
ชาวไร่ชาวสวนสวนมะพร้าวนะ ก็มีการมาดัดแปลงให้เป็นเหมือนที่ทานอาหารที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็ต้องบอกได้ว่าถือว่าประสบความสำเร็จมากตอบโจทย์ เพราะว่าตอนนี้มี100 กว่าโต๊ะค่ะ แล้วคนก็ชอบมาก แล้วเราก็เจอคู่แฝดค่ะ เขียวชมพู เขียวชมพูเหมือนเราเลย
บัตรคิว141ครับผม 141ครับพี่ครับ
วันนี้นะไม่ได้ตั้งใจนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรจริงๆตั้งใจใส่สีชมพูมาอย่างเดียว แต่ด้วยความที่ว่าแดดร้อนมากค่ะใส่เสื้อคลุมสีเขียว
142 ครับผม 142 ครับพี่ครับ
ดูเลยเป็นฝาแฝดกับพี่หมีเลยมาต้อนรับเราที่ข้างหน้า ที่นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ต้องเดินดีๆนะ ตากล้องเราเนี่ยจะตกคลองหลายรอบแล้ว เพราะว่ามันเหมือนเป็นคลองเป็นสวนนะคะ
เป็นคันสวน
เออ เป็นคลองเป็นสวน ถ้าเกิดว่าเดินไม่ดีก็เขาเรียกว่าอะไรตกท้องร่อง แต่บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ นี่เรือกระด้ง เรือกระด้งเวียดนาม ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามแล้วค่ะ มาค่ะพายเรือกัน พายเรือกัน
ไปแล้วบ๊ายบาย
ทำไงอะ
เออ
<laughs>
แม่เรือกระด้งแล้ว
เดี๋ยวให้เห็นพุงน้อยๆ
ไปเลยพายไปเลย
พายเรือกันค่ะ
ไปแล้วเรือไปแล้วจริงๆ
มันพายไม่ได้มันพุ่งอยู่
<laughs> มันต้องพายอ้อมนู่นไปนู่นพายสั้นๆไงเขาให้พายสั้นๆแค่นี้ไง
ใช่เหมือนแบบว่าทำไว้สำหรับเป็นจุดถ่ายรูปค่ะ
โอเครสชาติ ใช้ได้ ข้าวผัดก็อร่อย
และอะไรอีก
อร่อยหมด อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ดูฟี่กินคนเดียวหมด
หมูสไลด์
หมูมะนาว
หมูมะนาวสไลด์ไม่ถูกต้อง
<laughs> รสชาติใช้ได้ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะออกหวานไปหน่อยแม่บอกออกหวาน
ออกหวานไปหน่อย
เป็นหมูมะนาวเปลี่ยนเป็นหมู
ไปหน่อย
สไลด์อ่ะ
รสชาติที่เรากินกันจะไม่หวานขนาดนี้ อันนี้อาจจะหวานไปหน่อย ทุกอย่างอะหวานเนาะ สุกี้ยำอะไรเงี้ยหวานไปหน่อยใช่ไหม
อย่างหวาน ต้มยำก็หวาน
ออกแนวหวานไปหน่อย ฉะนั้นเราก็สั่งน้ำปลาพริกมาถ้วยนึง <laughs> ช่วยได้ วันนี้สั่งแบบโมโหหิว
ก็เค็มๆไง
<laughs> เกือบ20 อย่าง จะกินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหมครับน้องเชอ
ลาลาลา
นี่ มีเปยวนด้วย แต่ดูความบางของเป และริมคลอง ถามว่ากล้านั่งไหม ไม่กล้า
ชิลมากนะนี่มีเรือมาแล้วมีเรือพายมาแล้วนะ
ชิลมากครับ นอนเปยวน ดูเขาพายเรือ แต่อย่าแกว่งแรงนะ
เดี๋ยวพลิกคว่ำไปฝั่งโน้นนะจบเลย
แกว่งแรงนี่ตรูมเลยนะตรูม มานอนชิลๆรับบรรยากาศเย็นๆกันนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Design Family ของเราด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้า เราจะพาไปเที่ยวไหนอีก ทุกคนก็จะได้ไม่พลาดกันค่ะ แต่บอกไม่ได้ว่าไปเที่ยวไหน <laughs> เพราะยังไม่รู้อนาคตเหมือนกัน ต้องดูว่ามีงานที่ไหนแถวไหนนะคะ แต่วันนี้ขอชิลๆที่นี่ก่อนค่ะ ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมง อากาศดีแล้วก็เย็นสบายไม่ร้อนแล้วค่ะ แล้วก็คิวไม่ค่อยเยอะแล้ว จริงๆแล้วแต่จังหวะนะคะ จังหวะหลังจากที่เราเข้ามานั่งสักพักหนึ่งอะคิวก็ไม่แน่นแล้วนะ ฉะนั้นก็ลองดูค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย